สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับพอดีผมมีโอกาสมีความจำเป็นนะครับ ที่จะต้องเดินทางไกลนะครับพอต้องเดินทางไกลเนี่ยมันก็มีคนมีคำถามนะครับ ถามกันมาบ่อยเลยนะว่าต้องเดินทางไกลเนี่ย คือเดินทางไกลนี่หมายถึงว่าระดับ500 โลขึ้นนะครับนะเช่นขับ 10 กว่าชั่วโมง 12 ชั่วโมง 13 ชั่วโมงนะครับ ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับนะตามผมมาเลยครับ อย่างแรกนะครับนะที่ต้องทำเลยก็คือระบบทำความเย็นครับนะเตรียมระบบทำความเย็น ถ้าน้ำยามันขาดน้ำยามันอะไรก็เติมเติมสักนิดนะครับนะถ้าเติมเองไม่ได้ก็ไปร้านให้เขาเติมให้นะครับนะอย่างที่สองนะครับสำคัญเลยครับนะถ่ายน้ำมันเครื่องนะถ้า มันใกล้แล้วหรือว่าขาดสัก1,000โล2,000โลนะครับถ่ายเลยนะไม่ต้องเสียดายนะครับนะถ่ายเนี่ย ต้องขยับน้ำมันเครื่องขยับเกรดน้ำมันเครื่องขึ้นด้วยนะครับนะเช่นปกติเราวิ่งในเมืองเราวิ่งรับส่งลูกอะไรอยู่เงี้ยนะก็ใช้เกรดธรรมดานะครับนะเกรดธรรมดาท่านที่ใช้เกรดดีอยู่แล้วก็ดีใช้ดีต่อไปนะครับนะสำหรับท่านที่ใช้เกรดธรรมดาอยู่นะครับนะก็ขยับขึ้นเกรดหนึ่งนะครับก็จาก semi synthetic ก็กลายเป็น synthetic แท้อะไรเงี้ยนะครับนะขยับขึ้นนิดนึงนะครับนะใช้กรองก็กรองแท้นะแล้วตัวต่อไปนะครับ ไส้กรองอากาศครับนะไส้กรองอากาศนี่ก็ต้องเปลี่ยนครับนะถ้ามันเลอะมันดำมากแล้วก็ต้องเปลี่ยนซะนะครับนะเพื่อที่จะให้รถมันสมบูรณ์เต็ม 110% นะครับนะก็ที่บอก 110% นี้ก็คือเผื่อๆไว้นะครับนะเผื่อความฉุกเฉินฉุกละหุกอะไรพวกนี้อะไรที่ดูท่าไม่ดีก็จัดการเปลี่ยนซะนะครับเช่นบางคนพัดลมหมุนมั่นไม่หมุนมั่งหมุน ต้องหาอะไรข้อๆถึงจะหมุนก็เปลี่ยนซะนะครับถ้าจะต้องวิ่งทางไกลนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับถ้าเดี๋ยวกลับบ้านแล้วไป เที่ยวบรรยากาศดีๆเดี๋ยวจะถ่ายรูปมาโชว์มาฝากกันนะครับขอบคุณครับ